เอาละครับวันนี้อยู่เกม What the Golf นะครับซึ่งเป็นเกมตีกอล์ฟที่ไม่ใช่เกมตีกอล์ฟอ่ะงงไหมเดี๋ยวเราลองดูกันครับเพราะว่าผมไม่เคยเล่นเหมือนกันเดี๋ยวเราจะลองตีลูกนี้ดูนะเอ่อตีเบาๆนะครับ น่าประมาณนี้น่าจะเข้านะปั๊บเข้าเลยปะ อ่านะครับ เข้าไปแล้วหนึ่งด่านที่สองนะครับเหมือนจะมีแมวขวางอยู่สามตัวเดี๋ยวเราจะลอง ตีฝ่าวงล้อมแมวไป เอาก็เข้านี่หว่า ด่านนี้ด่านที่สามนะครับ ลองตีไกลๆดูนะตัวเนี้ยเฮ้ย <laughs> นี่ไงครับที่ผมบอกเลย <laughs> เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาเข้าแล้ว <laughs> ตัวนี้เห็นป่ะครับมันไม่มีกอล์ฟนะแล้วเราจะตีอะไรล่ะนี่ไง <laughs> เห็นป่ะเอา <laughs> ไอ้เหี้ยบ้านทั้งหลังเลย เออปุ๊บ น่าจะเป็นรถนะครับที่เป็นอุปสรรค ปั๊บ เออ <laughs> คนขับว่าคุณจะแปลกใจอ่ะบ้านมึงตีลังกาข้ามรถไปเลยโอเคครับเดี๋ยวเราจะตีให้เข้านะเราจะตีแรงๆไปเลยปุ๊บ กิ้งสองตลบอ้าวต้นมงต้นไม้ไปหมด เข้าไหม ไม่นะครับอีกนิดนึงเออเข้าไปแล้ว นี่ครับเกมตีกอล์ฟใช่ไหมแต่เกมตีกอล์ฟ เอาละครับ หรือเราไม่ได้ตีกอล์ฟวะหรือเราต้องตีไม้วะ กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยเออตีแรงครับปุ๊บ ยังไงเฮ้ยตกเขา เอาละครับเราตีไปแรงๆนะ ปั๊บอ่าได้อยู่ แล้วก็ตีไปแรงๆอีกปั๊บ เอาละครับ มาเขาลูกสุดท้ายได้แล้ว เตะบอลเข้าไหมเตะเตะเตะบอลเข้าไหมเตะไปที่บอลดู ปัก <laughs> ลงเขาคู่ <laughs> เราจับจังหวะได้นะครับตีแรงๆไปหนึ่งทีอ่าจะไม่ตกอ่ะโดนขนมปัง <laughs> ไปครับ เออ เอาละครับเราจะตีเข้าไปเลยนะ <laughs> ใครพาเล่นกอล์ฟอย่างนี้มา <laughs> นี่เราต้องตีอะไรเนี่ย ตีลูกนี้อ่ะ อ่ะได้เราต้องตีเด้งไหมลองตีแต่ถังดูดิตุ้มไหมโอ้โหระเบิดเลยนะครับโอเคเราจะตีใส่หินฝั่งนั้นนะครับ เด้งเออ ตัวนี้น่าจะมันดูแปลกๆนะมันดูแบบโล่งกันไปหรือเปล่าง่ายกันไปไหมเนี่ยเข้าไปเลยไหมเนี่ย เข้าเลยปะ <laughs> ไม่กลัวตัวตีนกลัวตัวตีนแล้วกลัวตัวตีนแล้วเข้าเลยเออ มีหลบด้วยนะตีเข้าในรูนั้นหรือเปล่า ไป แล้วไหลไป ไหลไปเรื่อยๆโอ้โห ไกลอยู่นั่นน่ะ ยังไง What the golf แล้วไหลต่อ ไหลต่อ โอ้โห เข้าห้องอะไรเนี่ย เอาไม่ใช่เกมตีกอล์ฟแล้วเหรอเออเราต้องตีให้โดนตรงนั้นอ่า อ่า แล้วก็ไปต่อใช่ไหม อ๋อไปเรื่อยๆนะครับเปิดประตูไปเรื่อยตีให้โดนปุ่มเปิดประตู ปัก เราต้องตีเข้าหลุมนั้นหรือเปล่า โอเคด่านที่หนึ่ง ตัวนี้น่าจะจริงๆแล้วนะครับเป็นด่านจริงๆแล้วนะครับแล้วต้องตีอะไรเนี่ย ไหนล่ะอ๋อ ตีหลุม เปลี่ยนจากการตีลูกกอล์ฟไปตีหลุมกอล์ฟแทนเราต้องตีให้ลงเลขหนึ่งหรือเปล่านะครับโอเคลองตีดูเอ้า <laughs> ออกมาอย่างนี้เลยเหรอ ต้องตีแรงๆนะ ปัก หลุมใหญ่อยู่นะครับน่าจะง่ายอยู่อ่าเข้าไปแล้ว ตบมือ <laughs> ผ่านประตูต่อไปนะครับ โอเคเราเอาหลุมนี้ก่อนนะ โอเค ตีอะไรเนี่ยตัวนี้ตีอะไรอ่ะ โอ้โอ้โห เยอะจังเลยตัวนี้ตีไม้กอล์ฟนะครับแต่ไม้กอล์ฟเยอะมาก ว้าว <laughs> โอ้โห โอ้ ต้องเข้าสักอันหนึ่งปะ ต้องเข้าสักอันหนึ่งปะโอ้โหล่วงไปเยอะมาก ต้องเข้าสักอันโอ้โหเยอะมากครับ เข้าไปแล้วหนึ่ง <laughs> โอ้โหเยอะเกินไม่รู้จะตีอันไหนก่อน โอเคหลุมนี้ว่าไงครับ หลุมนี้เป็นด่านอะไร หลุมนี้รู้สึกว่าจะมีคนขายฮอทดอกอยู่หรือเปล่าแล้วก็น่าจะตีแมวไหม <laughs> ตีแมวจริงๆด้วยเราตีไปปุ๊บ เอา ฮอทดอกไหลออกมาเพียบเลย ไป <laughs> ไป โอเคนะครับเข้าไปหลุมเรียบร้อย คืออย่างที่ผมเข้าใจนะเราน่าจะไปตามห้องเรื่อยๆนะครับในแต่ละห้องก็จะมีด่านของมันประมาณนั้นตัวนี้เราต้องเลือกแล้วว่าเราต้องไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาดีเอาฝั่งขวาแล้วกันเพราะว่าผมอยู่ใกล้ฝั่งขวาสุดนะปั๊บเราจะเปิดประตูนี้แล้วก็ไปลองดูว่า ในห้องนี้เป็นด่านอะไรนะครับเหมือนจะเป็นโซฟาก็ทีวีนะครับเราเราตีอะไรเนี่ยโซฟาหรือรีโมทเนี่ย ไป <laughs> ไปทั้งโซฟาเลยครับรอบนี้นี่แหละครับ What the Golf <laughs> What the Golf เกมกอล์ฟอะไรวะเนี่ย อ่าเข้าไปแล้ว ปั๊บนะครับห้องต่อไป ห้องนี้มีถึงสามด่านด้วยกัน โอเคมาดูกันว่าเป็นด่านอะไร ด่านนี้เป็นด่านที่ต้องมีอุปสรรคบ้างแล้วนะครับเป็นโต๊ะแล้วก็รู้สึกว่า หลุมนี่จะอยู่ไกลพอสมควรไป ยังไง เฮ้ย เฮ้ยเราต้องรีบตีอ๋อเราต้องรีบตีนะครับอึ๊บอึ๊บโอเครีบเลยครับ โอเคคือไหลนะมันจะไหลนะครับมันจะไหล มันจะไหลเพราะมันเป็นเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้มีล้อนะครับ ยังไงไป <laughs> เข้าไปเข้าไป <laughs> ไหลกลับด้วย โอเคนะครับ ด่านนี้ น่าจะต้องตีทีวีหรือเปล่า <laughs> ไปทั้งกล่องเลยออกขวาหน่อยไหมครับน่าจะออกขวาหน่อยนะ เออ ไป เข้าแล้วเรียบร้อย นี่ครับ แจกัน ถ้าแตกนี่ผ่านไหมเนี่ย เพลงโอ้โห โอ้ ไม่ผ่านด้วย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันแตกง่ายด้วยนะเนี่ย โอ้ อ่ะห้ามให้กระแทกอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวมันจะแตกได้นะ ซึ่งแล้วมันเคลื่อนที่ด้วยนะครับโอ้โห ยากเลยครับด่านนี้ อ่าเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆแล้วก็ เข้าไปเลย เฮ้ยยังไงยังไงยังไง ยังไงยังไงอ่าเข้าไปแล้ว เราจะเคลียร์ฝั่งขวาให้เสร็จก่อนนะครับ ห้องนี้มีสองด่าน เราจะเอาด่านนี้ก่อน ตัวนี้เป็นกล่องใส่ลูกกอล์ฟนะครับมันจะกระจายออกไหมเนี่ยมันจะเด้งออกหมดไหม ไปโอ้โห อ๋อเขาให้ตีแค่กล่องครับลูกกอล์ฟไม่เกี่ยว ไป ตัวนี้ง่ายเลยนะครับ น่าจะง่ายมั้ง เออ เรียบร้อยนะครับ โอเคด่านนี้อืมตัวนี้ตีกอล์ฟจริงๆแล้วใช่ไหม ใช่ปะตีกอล์ฟจริงๆนะ ตีตีนี่ใช่ปะ ปัก <laughs> อะไรนะ <laughs> ยังไงนะ <laughs> งงเลยครับ <laughs> โอเคไปห้องต่อไปนะครับ ห้องต่อไปนะครับเหมือนจะทะลุไปอีกห้องหนึ่งเลย เอาไปตามสายไฟซะงั้น ยังไงมาโผล่ทางด้านซ้ายนะครับ ฝั่งขวาเราได้ผ่านด่านหมดแล้วเราต้องไปด้านซ้ายต่อ โอเคนะครับ โอเคด่านนี้เป็นไง โอ้มาแนวภาพมุมด้านข้างนะครับหรือว่าสองมิตินั่นเองเป็นไงเราต้องเด้งขึ้นไปบนฟ้าไหม อ่าใช่แล้วก็เข้า หืม ก็โอเคนี่ ก็ไม่ได้ยากอะไรบ้างมาย เอาเอาเอา <laughs> เอาแย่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 แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เป็นสไปเดอร์แมนไปเลย โอเค เข้าไหม เออเข้าอยู่เข้าอยู่สไปเดอร์บอล <laughs> แต่นี้อะไรเนี่ยเหมือนจะมีก้อนหินอยู่ข้างบนด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะไปโอ้ สไปเดอร์บอล <laughs> อ่าไปไงเข้าไปน่าจะเข้านะครับโอเคเลย โอเคด่านนี้ผ่านแล้วนะครับไปห้องต่อไปกันเลย ห้องต่อไปมีถึงสามด่านด้วยกันด่านข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับ เด้งขึ้นไปข้างบนก่อน หืม อะไรเนี่ยสลามเหรอ น่าจะสลามนะโอ้โหแล้วตีไม่ไปด้วยเอ้ยอ๋อต้องไปฝั่งซ้ายก่อนอ่ะ โห ตียากมาก <laughs> และแล้วตีแรงมากก็ไปไม่ไกลด้วยครับ ตีโคตรแรงเลย ไป <laughs> แหม ยังไง น่าจะเข้านะครับน่าจะเข้าได้ไม่ยากนะโอ้โหแล้วต้องตีต้องตีขึ้นบนก่อนเพราะว่าถ้ามันสไลด์เนี่ยน่าจะเข้ายากโอเคเข้าไปแล้วครับเอาละด่านขวาบนดีกว่ามาดูด่านนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงโอ้โหแล้วโอ้โหเป็นลูกเด้งด้วย ตีไปนี่จะเด้งไปเรื่อยๆไหมเนี่ยเอ้ย เด้งกินโอนเลยเด้งกลับมาที่เดิม <laughs> เราเราตีไปดูเลยป่ะครับตีไปไกลเลยนะ <laughs> มันจะไปไหนได้ปะเนี่ยเดี๋ยวเราเด้ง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 ให้มันไปอย่างนี้ดีกว่าปักเออ ตีต่อได้ครับ ยังไงเข้าไป <laughs> เด้งกลับมาที่เดิม เอ้ยมันจะเข้าวันไหนวะเนี่ยเอาละเราสามารถตีกลางอากาศได้นะครับ โอเคเราจะไม่ให้มันเด้งปะ อย่าเด้งมาสิ เข้าโอ้โหนิดเดียวครับ เอาละจังหวะนี้เข้าเออเรียบร้อย ด่านต่อไปในห้องนี้นะครับ โอเคมาดูกันว่าเป็นด่านอะไรหืม แล้วลูกกอล์ฟอยู่ไหนเนี่ย <laughs> นี่ลูกกอล์ฟ <laughs> ไป <laughs> มันเศษขยะมากกว่า โอเคครับ <laughs> โอ้คือต้องเรียกว่าเขาให้เผื่อมาเยอะคือ เอาสักลูกหนึ่งครับขึ้นไปให้ได้เราจะอาจจะไม่สามารถเอาขึ้นไปได้ทั้งหมดครับแต่สักลูกหนึ่งที่ ขึ้นไปแล้วเข้าหลุมให้ได้ก็ผ่านแล้วครับ มันจะหล่นไปเรื่อยนะครับนี่เห็นปะบางลูกก็ขึ้นมาไม่ได้นะครับเขาทำมาเผื่อไว้ โอเค น่าจะเข้านะน่าจะได้นะครับ นิดเดียวเอาเราดูอ่ะเข้าแล้วนะครับ ห้องต่อไปเปิดแล้วโอเคครับห้องต่อไป โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปตามสายไฟเลยดีกว่า โอเค เอาละอาจจะไปโผล่ห้องไหนด่านไหนกัน เอาละครับตอนนี้เหมือนจะเป็นห้องใหม่แล้วนะครับ โอเคเราเจอวัวนะเรา ใส่วัวไปก่อน <laughs> เรียบร้อย เอาละครับเหมือนจะมีหลุมอยู่ข้างหน้าหนึ่งหลุมนะครับเราจะต้องตีเข้าไปดูว่ามันเป็นด่านอะไร ด่านนี้เหมือนจะธงกับหลุมปักอยู่คนละที่กันเราต้องไปไหนอะเราต้องไปธงหรือหลุมเอาเดี๋ยวลองไปธงดูก่อนนะครับ เอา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 ต้องเข้าหลุมหรือตามธง เดี๋ยวลองดูนะผมไปธงอีกรอบนะ <laughs> มันดีเฉยเลยเว้ย เอา <laughs> แล้วจะเข้าหลุมยังไง สรุปนะครับไม่ได้เข้าหลุมนะครับเราต้องตีให้โดนธงนะครับถึงจะถือว่าเป็นการผ่านด่านแต่ถ้าเราตีไปมันก็จะหนีเราอย่างนี้นะแต่ผมรู้แล้วว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับเราต้องตีผลไม้ไหม เราต้องตีผลไม้ให้ให้ผลไม้นะครับเด้งไปไว้สักที่หนึ่งให้ธงมันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ครับประมาณนี้นะเอาละครับผมจะตีไปที่สับปะรดนะปักอ่าเข้าแล้วเอ้าเมื่อกี้เราไปขวาในด่านแรกแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปด้านซ้ายดูนะครับ โอเค ด้านซ้ายมีสองหลุมสองด่านมาดูว่าเป็นด่านอะไรอะไรล่ะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยอย่าบอกนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตก เฮ้ยเฮ้ย โอเคไปไปครับไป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 เอ้ยโอ้โหมันเกมกอล์ฟจริงไหมเนี่ย What the golf โอ้ยมันไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่เกมกอล์ฟอ่ะ มันต้องเป็นเกมกอล์ฟสิ อ้อย ยากอยู่ครับด่านนี้ยากอยู่นะ โอเคโอเคผมเริ่มเข้าใจแล้ว กูต้องเข้าใจอะไรด้วยวะกูต้องเข้าใจอะไรแบบนี้ด้วยเดี๋ยววะ โอเคเออเอ้า ตอนนี้คืออะไรอ่ะ ตรงนี้เรามันมีอยู่ข้างบนนะครับ เต็งกันไปไหม อ๋อ ยังไง อืมเราใหญ่ไปนะครับ เรายังเป็นบอลที่ลูกใหญ่อยู่เราต้องทำให้ตัวเองเล็กเราลองมาชนตัวนี้ดูไหมอ๋อ เอาละเราได้อะไรมาไม่รู้นะครับเหมือนเป็นลูกกอล์ฟหรือเปล่า อ่าเข้าไปแล้ว เออเข้าใจยากจริงๆแล้วนะ โอเคครับเราจับมาแล้วก็ โอ้โหมีหนามด้วย เอาละครับมีหนามด้วย เด้ง เอาไปต่อโอ้ แตก อ๋อ ดีนะครับที่มัน ยังแตกแล้วอยู่ที่เดิมนะเราต้องไปเก็บมาแค่นั้นเองครับไม่ได้เริ่มใหม่นะ อุ้ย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  โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เราน่าจะผ่านครับ อ่าโอเค โอเคครับ <laughs> ด่านนี้เป็นไงบ้างวะ ยังไง เราต้องลงหลุมนี้ไหมหรือว่าหลุมมันมีอีกข้างหน้า ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับไปเรื่อยๆ <laughs> เก็บกอล์ฟครับเก็บกอล์ฟครับ <laughs> เก็บกอล์ฟ เราต้องเก็บขนมปังตรงนี้ไหมเนี่ยมันจะเป็นต้องเก็บไหมเนี่ยอ่ะเก็บไปเถอะครับ โอเคไปเลยครับ โอเค ยังไงเข้าเลยไหม อืมมีด่านต่อไปด้วยครับ ผมไม่เก็บแล้วผมไม่เก็บแล้ว โอเคผมไปอย่างเดียวเลยนะผมจะไปอย่างเดียวเลยผมจะไม่เก็บอะไรทั้งนั้น ลองดูว่าจะผ่านไหมครับ โอเค ยังไงมันก็ผ่านอยู่นี่ว่ะเอาละครับตอนนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายของ ในด่านนี้นะ แล้วถังมาด้วย โอ้ย โอเคเราต้องรีบไปก่อนที่ถังจะมาครับโอ้โอ้ตีไปฝั่งนี้ก่อนตีฝั่งนี้ก่อน ไหลมานิดนึง โอเคครับตอนนี้มีอุปสรรคเป็นถังนะครับ ปั๊บ ไปงี้โอเคมานี้ก่อน โอ้ยเกือบโดนเกือบโดน <laughs> นิดเดียวนิดเดียว เอาละน่าจะเข้าได้ครับโอ้โหนิดเดียว ผ่านไปแล้วครับด่านนี้ดูมีอุปสรรคเยอะขึ้นนะครับเราไปห้องต่อไปนะครับนี่คือห้องอะไร โอเคนะครับ ลองเข้าหลุมนี้ดูนะครับ อืมด่านนี้โอ้โห เป็น Angry Bird ดีกว่า ปัก ยังไง โอ้ยแล้วหลงจะลงหลุมยังไงนะ จะลงหลุมยังไงวะ ลงหลุมยังไง เอาแล้วครับเอาแล้ว ลูกหลุมยังไงผมงงมากเลย คือ อย่างนี้เอายังไงเออเข้าแล้ว ลงหลุมนั้นไม่เท่าไหร่ครับเอาแค่ให้โดนธงพอครับก็ถือว่าผ่านนะโอเค แหมไอ้กิเบิร์ดก็มา ตัวนี้อะไรเนี่ย แล้วธงอยู่ไหนไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่เห็นธงเลยครับ ตัวนี้คือลูกฟุตบอล ปัก อืม ดูแลรอบนี้ไม่ต้องลงหลุมนะครับเพียงแค่เราเลี้ยงฟุตบอลนะเอาลูกกอล์ฟเนี่ยแหละเลี้ยงฟุตบอลไปเข้าประตูข้างล่างนะครับ โอเค <laughs> เอายังไงเข้าไป <laughs> ผ่านแล้ว โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้ว เอาละครับตรงนี้น่าจะยากขึ้นนะ เพราะว่ามันเป็นเนินนะครับ โอเค เตะไป โอเค เอาละ เต็มที่เข้าไหมไม่เข้านะครับ แม่ แล้วจะขึ้นยังไงเนี่ยเอ้ยขึ้นไม่ได้โอ้โหเอ้ย <laughs> ไปเลย เอาเข้าแล้ว <laughs> ไหลเข้าเอง <laughs> โอ้ยเอา <laughs> นึกว่าตีตัวเองตีตีโกซะกัน อ่าเข้าแล้ว <laughs> แหม่เกมนี้มันจะคาดเดาอะไรยากมากเลยครับ โอเคไปห้องต่อไปกันนะครับ ห้องนี้ว่าไง มันจะ ให้ไปตามสายไฟอีกแล้ว โอเคน่าจะไปโผล่ที่ห้องกลางห้องใหญ่นะครับ โอเครอบนี้เรามาทางด้านขวานะครับห้องนี้มีหนึ่งด่านโอเคเข้าไปหลุมนี้ดู ตัวนี้มีโกแล้วก็มีภูเขาหนึ่งลูกที่อยู่ตรงนู้นครับไม่รู้มันเกี่ยวอะไรไหมนะ เออ อ๋อโอเคโอเค ทำไมแมวมันเอวเป็นอย่างนั้นวะ <laughs> โอเคน่าจะตีเข้ากูเฉยๆนะครับ โอ้ยลมลมมีพัดลมพัดด้วย เออ ต้องใช้ทักษะนิดนึงครับ เราต้องตี ให้ใกล้ลมที่สุดเพื่อไม่ให้มันพัดไป อย่างนี้ไหม โอ้ อย่างนี้ไหม ตีมาฝั่งซ้ายหน่อย เออเข้าแล้ว <laughs> โอ้เด้ มีผู้รักษาประตูด้วยครับรอบนี้ ยังไงเขาจะรับผมได้ไหม เอามึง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 ทำไมยืนเฉยๆสรุปสรุปมึงไปยืนทำไม อะ ตัวนี้เข้าง่ายมากโอเค เอาละยังมีหลายด้านนะครับเอาแล้วโกไปอยู่อย่างนั้นได้ไง เข้าไหมเนี่ย <laughs> เออ รอบสุดท้ายตีโกเฉยครับโอเคไป ลองดูในห้องนี้ครับมีหนึ่งด่านเหมือนกันอืมรอบนี้เป็นลูกฟุตบอลนะครับมีพัดลมสามใบอยู่ข้างหน้าของเราพัดทั้งสามใบเลยไม่รู้ว่าจะเตะไปได้หรือเปล่าหรือว่าจะปิวกลับมาไป แดะแดะแดะผมว่าแล้ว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 โอ้ ต้องเตะย้ำๆครับ ผู้รักษาประตูไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเอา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 อย่าแย่งสิอย่าแย่งบอล <laughs> แม่มีคนไปแย่งบอลด้วย อ่าเข้าแล้วครับ โอเคด่านนี้นะครับเหมือนจะมีอุปสรรคอยู่ยังไงไป ไปโอ้ย หลบไม่ได้เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ยังได้โอ้โหเลี้ยงหลบโอ้แม่แม่แม่อย่างนี้ยังไง <laughs> เลยประตูเลยประตูเออได้ได้อยู่ครับตอนนี้ไม่มีอุปสรรคแล้ว เข้าไปแล้ว โอเคด่านนี้ผ่านนะไปห้องต่อไป ห้องนี้น่าจะมีอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลเยอะนะครับห้องนี้โอเคเราเอาหลุมนี้ก่อน เอาละครับ แม่เราต้องเลี้ยวหลบไปเนี่ย เอาแล้วเอ้ยจะแย่งจะแย่งจะแย่งโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ย <laughs> เออเข้ามาแล้ว ลองดูหลุมนี้ครับหลุมนี้ยังไงโอ้โหเราต้องเลี้ยงหลบขึ้นไป <laughs> คือเขาคือเขาไม่ได้แย่งนะเว้ยเขาเขาเตะครับเขาเตะ เขาเตะของเราแบบจะให้ของเรามันตกเขาไปนะครับโอเคเอ้ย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  เลย เอาละเอาละเลี้ยงหลบครับเลี้ยงหลบครับเลี้ยงหลบเอ้ยเลี้ยงหลบเลี้ยงหลบยังไงยังไงเอาเอายังไงยังไง ยังไงยังไงอ้ายไม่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 จะตกจะตก โอ้ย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 เอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเตะเอ้ยเอ้ยเขาเลี้ยงกลับมาเอ้ยเขาเตะเพื่อนเขาเอ้ย ไอ้ แม่มาติดคนสุดท้ายครับ โอเคไปครับ เลี้ยงเลี้ยงหลบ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 แหมไม่ใช่เกมกอล์ฟแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไอ้ เข้ามาแล้ว เรามาดูตรงนี้บ้างหลุมนี้เป็นไงโอ้โหมีทั้งนักฟุตบอลมีทั้งอุปสรรคครับ ไปไปเลี้ยงหลบเอ้ยเอ้ยยังไงยังไง ยังไงยังไงโอ้โหโอ้เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอ้ยเอ้ยยายายาเอ้ย แม่เตะบอลกันเก่งจริงๆเลยนะ ยังไงเอาครับเลี้ยงหลบได้หนึ่งครับคนสุดท้ายยังไงไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ยังไงไอ้ไอ้ผู้รักษาประตูไอ้อย่าเตะออกสิ แม่บอลจริงๆครับด่านฟุตบอลเนี่ย โอเค โอเคโอเคได้อยู่ เอาละไอ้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  ไอ้จะเตะออกไอ้เข้าแล้วโอ้โห สามศูนย์ครับ เกมกอล์ฟจริงๆเลยวันนี้ เอาละครับโอ้โห มาแล้วมาแย่งไวมาก เอาละโอ้โหเยอะมากโอ้โหหลายคนจัด เอาละครับเราผ่านมาได้แล้วเหลือคนสุดท้ายอืมเข้ามาแล้ว ผ่านครับห้องนี้ครับ เอาละไปห้องต่อไปกันเลยครับ โอเคยังไง ห้องนี้เป็นยังไงอ๋อกลับมาที่ ห้องหมายเลขแปดเหมือนเดิมนะเอาละครับก็เล่นกันมาพอสมควรแล้วนะครับเป็นไงบ้างสนุกกันหรือเปล่าถ้าสนุกอยากให้เล่นอีกเนี่ยก็คอมเมนต์กดไลค์มาให้ด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จริงๆว่าทุกคนนี่จะชอบหรือเปล่าอ่าถ้าชอบกันก็อยากให้เล่นอีกก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ไว้โอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ